ทุกคนรู้หรือยังคะว่าแค่กดปุ่มไลฟ์คุณก็สามารถมีสิทธิ์รับเงินจาก TikTok และก็สามารถถอนได้ด้วยไปดูกันเลยค่ะ ไปที่หน้าช่องของคุณค่ะ และกด 3 ขีดขวามือบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ กดเข้าไปเลย และก็ให้เลือกที่ยอดคงเหลือค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ยอดจำนวนเงินนะคะ ที่เราสามารถถอนได้เห็นไหมคะ 728.09 สตางค์ตรงนี้เป็นรายได้ของขวัญจากการไลฟ์นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดไลฟ์นะคะแล้วมีคนมาสนับสนุนนะคะ เปย์ของขวัญให้เราก็จะกลายเป็นเงินแบบนี้ค่ะนะคะ เรากดเข้าไปดูเลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาดูนะคะเขาก็นะคะจะโชว์ยอดคงเหลือที่เป็น US ดอลลาร์ให้กับเราด้วยนะคะ 20.72 US ดอลลาร์ และก็จะมีแปลงเป็นเงินบาทนะคะ เป็นเงินจำนวน 728.09 บาทนะคะ เราจะแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ TikTok ก็ได้ เอา US ดอลลาร์ไปแลก หรือเราจะถอนก็ได้นะคะวันนี้เราจะลองมาถอนเงินกันนะคะ กดที่ถอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะระบบนะคะก็นะคะจะขึ้นวิธีการชำระเงินนะคะ ก็มีหลายช่องทางให้เราชำระค่ะ เช่นถ้าถอนผ่านนะคะ พร้อมเพย์เนี่ยนะคะก็ขั้นต่ำ4เหรียญแล้วก็มีค่าบริการ1เหรียญนะคะ หรือถ้าจะถอนผ่านนะคะเป็นบัญชีธนาคารเนี่ยนะคะขั้นต่ำ8เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการเนี่ยนะคะ 2.9 เดี๋ยววันนี้เรามาถอนผ่านนะคะ บัญชีธนาคารกันค่ะนะคะ เลือกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะที่เรานะคะจะนะคะถอนนะคะสมมตินะคะเอา 20 เหรียญ US ดอลลาร์ละกันนะคะนะคะ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ 20 นะคะ US ดอลลาร์นะคะจำนวนเงินที่คุณจะได้รับนะคะเป็นนะคะเท่าไหร่คะ 576.37 สตางค์ตรงนี้นะคะ แล้วเขาจะบอกเลยว่ามีค่าบริการ 2.9 US ดอลลาร์และอัตราแลกเปลี่ยนก็คือนะคะเขาเรียกว่าอัตราแลกเปลี่ยน1 US ดอลลาร์เท่ากับ 33.70 บาทตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะกดถอนเงินค่ะนะคะเขาก็จะบอกว่าถอนไปยังบัญชีนี้นี่นะคะจำนวนเงินที่ถอน 20 US ดอลลาร์ค่าบริการ 2.9 นะคะ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ1 US ดอลลาร์นะคะ เท่ากับ 33.70 จำนวนเงินที่คุณจะได้รับนะคะ 576.37 สตางค์นั่นเองค่ะ กดยืนยันหลังจากนั้นรอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ รอดำเนินการนะคะ เขาบอกว่าโดยปกติจะได้รับเงินภายใน 3-5 วันทำการนะคะรายละเอียดมีให้ดูหมดทุกอย่างนะคะ แล้วเราสามารถเปิดดูรายละเอียดธุรกรรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินจะเข้าตอนไหน เราก็ไปดูหน้ารายละเอียดธุรกรรมกันค่ะ การถอนเงินรางวัลจากไลฟ์ไปยังการโอนเงินผ่านธนาคาร 20 US ดอลลาร์นะคะ สถานะการถอนเงินสำเร็จนะคะ วิธีการชำระเงินโอนผ่านบัญชีธนาคารค่ะ เวลาการถอนเงินนะคะวันที่ 26 เดือน 7 2023 นะคะ เวลา 00.48 นะคะ 10 นะคะ แล้วก็เวลาที่มาถึงนะคะ 26 นะคะ 07 23 00.48.25 เหมือนกันเห็นไหมคะ ไม่ถึง 1 นาทีนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเข้าบัญชีจริงหรือเปล่า ไปที่หน้าบัญชีธนาคารค่ะ ไปเช็คเงินกันค่ะนะคะ ว่าเข้าจริงหรือเปล่านะคะ นะคะ มาแล้วค่ะ 576.37 นะคะ ไปดูค่ะ ว่ามันเข้าเวลาไหนนะคะ เข้าเวลาไหนนะคะ ดู statement นิดนึงนะคะ ดูรายละเอียดนิดนึงค่ะ นี่นะคะ มาเวลานะคะ 00.48 เห็นไหมคะ นะคะ มานะคะจำนวนเงินที่ 576.37 เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆเลย การทำเงินผ่านช่องทาง TikTok มีหลายช่องทางให้พี่ทำเงินได้เลย แต่นะคะการไลฟ์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พี่จะสามารถสร้างรายได้ได้ และก็ถอนได้แบบง่ายๆ แบบนี้เลย ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจ คอมเมนต์ แชร์ และบันทึกคลิปไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ ใครดูคลิปนี้จบพิมพ์คำว่ารวยมาด้วยนะคะ